Gaming.in.th ศูนย์รวมอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์คุณภาพดีของแท้ราคาถูก และแน่นอนตอบแชทอย่างไว ส่งทันใจถึงบ้านแน่นอน กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ FIFA Bubble Channel ครับ แล้วนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการแลกเชลนะฮะ แน่นอนว่าแลกเชลรอบนี้เนี่ยจะได้นักเตะที่มาใหม่ครับ นั่นก็คือนักเตะ CP นั่นเองนะ <laughs> หลายๆคนน่าจะรอปีนี้กันอยู่ครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีตำนานด้วยนะ เป็นตำนานแบบเวอร์ชั่นตัวธรรมดาประมาณนั้นนะ ราคาก็น่าจะเอื้อมถึงมั้งนะ เติมรอบเดียวแลกได้รอบเดียวต่อ ID นะครับไป ลุยกันเลย นี่ผมเติมไป100นะ แล้วก็ได้มา มี top 200 2 ชิ้น แล้วก็ top 100 1 ชิ้นนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุย top 200 กันเลยครับ บอกตามตรงว่าแลกเชลเนี่ยผมไม่เคยได้ตัว top เลยนะ เวลานักเตะปีใหม่เข้ามาแล้วมีแลกเชลให้แลกผมไม่เคยได้ตัว top เลยเว้ย เดี๋ยวมาดูรอบนี้กันครับว่าจะเป็นไง ใบแรกพร้อมนะ ไป โอ้โห เย็ดเข้ใครวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ไม่รู้จักเลยซันเดอร์แลนด์ครับ โอเค รอบนี้ขอ 10M ขึ้นไปขั้นต่ำ โอ้โห นี่ไงกูได้อย่างที่กูขอไว้เลยนะ น่าจะขอ 100M ได้โกมิสมาครับ โอ้โห พลัง 84 โอเค ใบนี้ใบแห่งความหวังเลย ขอร้อง ใบนี้ผมจะขอพรขอสาธุ ขอให้มันได้ตัวแพงๆไอ้ห่าเอ้ย นานๆทีกูจะเติมแลกเชลให้มึงนะเนี่ย ขอดีๆเถอะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราจะเปิดกันใน 5 4 3 2 1 มาครับ
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป
37M โอ้โห ได้ยอริสมา ถามว่าแลกเชลแม่งคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละ แต่คือกูอยากได้ตัว top บ้างอะ <laughs> มึงให้แต่ตัวอย่างเงี้ย ช่างมันครับ ก็แลกเชลคราวนี้ผมก็แนะนำว่าถ้าใครมีตังค์สัก50 บาทก็เติมไปอะครับ มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากเท่าไหร่นะ แล้วก็นักเตะ CP มันก็มีโอกาสลุ้นตัวเทพๆเยอะอยู่นะ ถ้าใครไม่ได้ดวงแบบดวงไม่ดีแบบผมอะก็น่าจะเปิดได้คนที่แบบเทพๆครับ เพราะฉะนั้นก็ใครเปิดได้ตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ ใครโกหกก็ขอให้ขี้หักในนะ โอเค แล้วเจอกัน
อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป